สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่หมอพิกุลที่ wsn clinic นะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามของน้องๆที่ถามมาว่าเสริมจมูกมาแล้วสามารถแก้จมูกได้เร็วสุดเมื่อไหร่นะคะ ก็สำหรับน้องๆบางคนเนาะพอเสริมไปแล้วเนี่ยบางทีอาจจะได้ทรงที่ไม่ถูกใจ เช่น เบี้ยวตั้งแต่ถอดเฝือกเลย หรือไม่ชอบทรงจะแก้ได้เมื่อไหร่นะคะ ก็ แนะนำนะคะหลังสามเดือนขึ้นไปนะคะ ถามว่าทำไมถึงต้องสามเดือน เพราะว่าไม่ว่าการทำศัลยกรรมทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาจมูก ปากคางนะคะ จะเกิดการบวม หลายๆอย่างเนี่ยเนื้อที่เราบวมเนี่ยจะเกิดการเข้าที่ก็คือหลังสามเดือนนะคะ ถ้าน้องไม่พอใจอย่างรุนแรง แก้ได้ไหมก็แก้ได้นะคะ แต่ภาวะเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือการอักเสบติดเชื้อเนาะ แล้วก็อาจจะถ้ากรณีของจมูกก็อาจจะเกิดการเย็บแผลไม่ติดได้ เพราะว่าเท่าที่พี่หมอสังเกตนะคะ ในช่วงหนึ่งเดือนแรกเนื้อเรายังบวมอยู่เลยอะมันยังยุ่ย เวลาคุณหมอเขาเย็บแผลบางทีมันก็อาจจะเย็บไม่ติดได้ ยังไงซะถ้าน้องๆมีปัญหาอยากแก้จมูก ก็แนะนำว่าต้องดูแลแผลให้ดีนะคะ แผลให้แข็งแรง น้องก็สามารถแก้ไขได้ แต่ว่าถ้าแก้เร็วเกินไป ถ้าเราใจร้อนเกินไป ก็อาจจะเกิดปัญหาได้มากกว่าผลดีนะคะ ถ้าน้องๆยังมีความสงสัยยังไงก็สามารถส่งรูปเข้ามาปรึกษาแอดมินทางเพจหลักได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ